Build up this land เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ cast เกม Minecraft เนื่องจากที่พี่ไม่ได้ cast มานานเหลือเกินและคราวนี้เนี่ยพี่ก็จะมา Build up this land ถนนเส้นนี้กันที่จะสาธิตวิธีการทำถนนแม้กระทั่งวิธีการ craft ให้ดูกันเราไปดูกันเลย ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างซึ่งขั้นตอนแรกนั้นเราก็ต้องไปเข้าไปขุดขุดขุดหินในถ้ำที่ใดที่หนึ่งและหลังจากนั้นเราก็ไปตัดตัดตัดไม้หลังบ้านใครสักคนหนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำหินที่เราขุดมาได้เนี่ยเอาไปเผาไฟ ซึ่งบางทีเราอาจจะใช้พลังงานไปถ่านหิน หรือไม่ก็ลาวาที่เราไปตักจากใต้พิภพมาโดยใช้ถังนี่แหละฮะเข้าไปตักมาแล้วก็เอามาใส่ในเตาเราก็จะได้พลังงานในการเผาหินพวกนี้เพื่อจะเอาไปคราฟในการต่อไปนะซึ่งหลังจากที่เรานำหินเหล่านี้ไปเผาไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำหินที่เราได้มาเนี่ยมาคราฟในช่องคราฟลักษณะเช่นนี้แล้วก็จะได้หินที่เป็นลักษณะแบนราบตัวนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็นำ stone cobblestone ปกติไปด้วยส่วนหนึ่งไว้ใช้ในการยาขอบโดยรอบนะครับและหลังจากนี้เราก็นำไม้ที่เราเพิ่งไปผ่านมาจากหลังบ้านใครสักคนมาจัดการ craft ให้เป็น wood plank ธรรมดาและหลังจากนั้นก็ทำให้เป็น ไม้ stick นะฮะ โดยการเรียนบนล่างทั้งสองงานลักษณะเช่นนี้ก็จะได้ไม้ stick แล้วหลังจากนั้นก็นำไม้ stick มาเรียงในช่องลักษณะเช่นนี้นะฮะ แล้วเราก็จะได้รั้วไม้ซึ่งเราจะเอาไว้ใช้ทำก้านของเสาไฟ นะครับตามลักษณะเช่นนี้แหละซึ่งหลังจากนี้เราก็เอา cobblestone มาเรียงกันในช่องลักษณะเช่นนี้นะครับแล้วเราก็จะได้รั้วหินซึ่งเราจะเอารั้วหินเนี่ยเอาไปทำเป็นโครงลักษณะของเสาไฟได้เช่นกันนะฮะตามลักษณะเช่นนี้แหละซึ่งหลังจากนี้เราก็เอาของที่เราค้ามาเนี่ยเอามาเรียงกันในลักษณะเช่นนี้ครับสลับกัน3ช่อง เว้นอีกท้าย1 3ช่องสลับกันเงี้ยแล้วไอหิน2ชนิดนี้นะฮะ ที่เราค้ามาแล้วซึ่งพอเรียงโดยรวมทั้งหมดก็จะมีความสวยงามเป็นเรียงระดับลักษณะเช่นนี้นะครับหลังจากนี้เราก็นำ stone มาเรียงในช่องถนนนะครับในความยาวระหว่างนี้ก็คือ3ช่องในตาม step ว่า1 2 3ลักษณะเช่นนี้นะครับแล้วเราก็ทำ2ฝั่งเลนทั้งเลนซ้ายเลนขวานะครับต่อไปแล้วก็ mark จุดระยะห่างระหว่างเสาไฟของแต่ละอันซึ่งแต่ละช่องนี้ก็จะห่างกัน5บล็อกครับนี่ครับพอช่องที่6เนี่ยจะวางสูงขึ้น1 step แล้วก็ปัก torch เพื่อความปลอดภัยในระหว่างการทำงานนะครับจากนั้นเราก็เติมเต็มในช่องระหว่างฟุตบาทกับถนนให้เต็มครบนะครับลักษณะเช่นนี้จากนั้นเราก็เอา cobblestone มาอุดในช่องลักษณะเช่นนี้นะครับเอาล่ะเท่าที่เห็นเนี่ยถนนก็เหมือนจะดูใช้งานได้แล้วแต่ว่ายังขาดเสาไฟนะจ๊ะ ซึ่งลักษณะของการวางเสาไฟเนี่ยก็ลองกระโดดตามนี้เลยที่พี่จะดูนี้นะ เอาละหลังจากนั้นก็ตีดินออก ชนะสวยแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ทำทุกเสาทุกอันที่เรา mark เอาไว้เลยyes ในสุดพี่ก็สร้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้นี่พี่ก็จะลองทดสอบวิ่งดูนี่ไงเป็นไงครับรู้สึกเหมือนถนนเลยใช่ไหมนี่แหละครับถนนที่พี่ทำถ้ายังไงก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังการ Build Up This Land ของพี่ในครั้งนี้กันนะครับขอบคุณครับ